Reading for you โดยแมวเหมียว วันนี้เสนอ คนไข้3กลุ่มว่าด้วยเรื่องการรักษาโรค ท่านเคยคิดหรือสงสัยหรือไม่ว่าทำไมคนเจ็บไข้ได้ป่วยที่มีอาการไม่สบายคล้ายๆกัน เช่น ปวดศีรษะเหมือนกัน หรือบางคนก็ปวดฟันเหมือนกัน แต่เมื่อรับประทานยาชนิดเดียวกัน บางคนก็หาย บางคนก็ไม่หาย วันนี้เรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันนะคะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า คนไข้มี3กลุ่ม ในพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 ข้อที่ 461 กลุ่มที่ 1 รักษาก็หาย ไม่รักษาก็ไม่หาย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มมีเวรมีกรรม ออกฤทธิ์แรงมาก ไปหาหมอไหนรักษา หรือไม่รักษาแบบไหนก็ไม่หาย จึงไม่มีการแพทย์แผนใด ที่จะทำให้คนไข้หายได้หมดทุกคน กลุ่มที่ 2 รักษาก็หาย ไม่รักษาก็หาย กลุ่มนี้เป็นกลุ่มหมดเวรหมดกรรม ไม่ว่าจะไม่ไปหาหมอไหน ไม่รักษาแบบไหน หรือไปเจอหมอไหน รักษาแบบไหนก็หาย เพราะหมดเวรหมดกรรม วิบากหมดแล้ว กลุ่มที่ 3 รักษาจึงหาย ไม่รักษาไม่หาย กลุ่มนี้ไปหาหมอหรือรักษาด้วยวิธีที่ถูกกันจึงหาย ไม่ไปหาหมอหรือไม่รักษาด้วยวิธีที่ถูกกันก็ไม่หาย
หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง หมอที่ดีที่สุดในโลกคือตัวเราเอง
ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ